สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายนวยก็จะมาเปลี่ยนกระถาง ต้นนี้ เพราะว่ากระถางเขาเล็ก เขาอยู่ในกระถาง6 นิ้วเท่านั้นเอง เราก็จะมาแยก ต้นนี้หมอจินดา เขามีหน่อเต็มกระถางแล้วยายนวยจะมาแยกหน่อเขาเนี่ยในกระถางเนี่ย6 ต้นนะเนี่ยไม่ทันจะแยกเลยเนี่ย เขาดีดตัวขึ้นมาแล้วหัว ต้นนี้หมอจินดา ยายนวยจะผสมดินก่อน ดินก็ไม่มีอะไรมากหรอก ใบก้ามปู ใบมะขาม ยายนวยใส่มูลไส้เดือนแล้วก็ ไข่ เปลือกไข่ที่ยายนวยทอด ยายนวยทำกินนะ เลยก็เก็บเปลือกไข่นี่ไว้ตากไว้ให้แห้ง อันนี้ยายนวยก็ยังผสมกับดิน ไว้ปลูกต้นไม้ ยายนวยไม่เคยตำหรอก เพราะว่ายายนวยตากแดดจนกรอบแล้วยายนวยก็ เนี่ย แค่บีบก็ ละเอียดหมดแล้ว เริ่มแรกเลยยายนวยก็จะมาเปลี่ยน ไอ้แยก หมอจินดาก่อน คือ เขาลอยหมดแล้วอะ เนี่ย 2เนี่ยเขาดีดหัวขึ้นมาหมดแล้วอะ3 ต้น 4 ต้น อันนี้น่าจะเป็นต้นแม่เขาเนี่ย หัวเขากินหัวจน หัวเขาเหลือน้อยเดียวแหละ ต้นแม่อันนี้ลูก แต่เขามีหัวทุกต้นนะ หมอจินดา5 ต้น เลยจะเปลี่ยน ใส่กระถาง6ชำใส่กระถาง6นะ หาใบไม้รองก้น ไม้แยกหน่อเขายังไง ไม่ทันแยกเขาก็ดีดตัวขึ้นมาแล้วเราต้อง แยกเขาโดยปริยายเพราะว่าไม่แยกเขาก็ดีดตัวขึ้นมาแล้ว ใครยังไม่มีก็ทักยายนวยนะเนี่ย ไม้หน่อทั้งนั้นเลยไม่ได้ไม้ผ่าแข็งแรง กัดสีเลยอะ เนี่ยมีหัวด้วยซ้ำไป เราเลี้ยงไม้แบบบ้านๆนะ เราควรจะหาไม้แบบนี้ หาไม้หน่อเนี่ยนะ เด็ดปลายรากเขาหน่อยเพื่อให้เขา มีตัวกระตุ้นการ ให้เขาแตกรากใหม่ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลยหมอจินดาเนี่ยเพราะว่า เขาเป็นบอนที่ก้านใบแข็งมาก ปกติถ้าบอนทั่วไปนะ เนี่ยต้นสูงเกินครึ่งของยายนวยแล้วที่ยายนวยแยกนะไม่ใช่ไม้ผ่าไม้แยกหัวเนี่ยนะ กัดสีมาเลยอะแล้วไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเพราะว่าบอนพันธุ์นี้ เป็นบอนใบกลมแล้วก้านใบแข็ง กัดสีเลยเพื่อนๆทุกคน เด็ดปลายรากเนี่ยบอนเขามีหัว มีหัวยังไม่พอมีเขี้ยวรอบเลย เนี่ยเขี้ยวรอบเลยเพื่อนๆทุกคน บอนที่ เราแยกด้วยหน่อนะ ทำอย่างนี้เราก็เอาไป แช่ใน กระมังน้ำ สัก2 ชั่วโมง ตั้งไว้เฉยๆก็ได้ บางต้นยายนวยก็ตั้งไว้เฉยๆไม่ได้อบหรอกเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ฝนตกทุกวัน บอนก็ไม่เหี่ยวไม่เฉารัดแล้วยายนวย ทำได้ประมาณ1 อาทิตย์น่ะ ที่แยกไว้ แข็งแรงหมดแล้วอะ มีหน่อแล้วอะ หมอจินดานะเป็นบอนกัดสีชมพูนะเพื่อนๆทุกคน กัดสีชมพู ใบกลมก้านใบแข็ง กระดูกเด่นชัด เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายอ่ะเลี้ยงนอกตู้เขาไม่สะเทือนอะไรเลยบางสายพันธุ์เลี้ยงนอกตู้เขาก็ ใบตกนะคอใบตก โดนแดดโดนลมก็เหี่ยวเฉาอันนี้ไม่เป็นไรเลย หมอจินดานะ ถ้าเราเลี้ยงบอน ไม่เก่งไม่มีตู้ไม่มีอะไรเลี้ยงแบบบ้านๆตั้งไว้โดนแดดโดนฝนโดนลม เราต้องหาบอนประเภทใบแข็งก้านใบแข็ง ใบหนาแบบนี้แหละ ก็แล้วแต่คนชอบนะ หกไม่หกเลย7ต้นเลยเนี่ยหมอจินดาต้นนี้นะ7ต้นเลยแหละหน่อเขารวมทั้งต้นแม่ด้วยนะถ้าต้นแม่ก็สรุปว่าถ้านับต้นแม่ก็ มีลูก6ต้น ต้นนี้สวยมากกัดสีสวยมาก ปลูกพออันนี้นะ ถ้าใครอยากไปขยายพันธุ์นะ ยายนวยชำไว้ประมาณสัก เดือนหนึ่งเนี่ยพอเขารัดดีแล้วนะ ถ้าคิดจะคนที่คิดว่าจะไปขยายพันธุ์หรือว่า ไปผ่าหัว ทำจำนวนนะได้เลยอะเนี่ยหัวเขา เท่าเหรียญ5แล้วอะ เนี่ย ถ้าใครยังไม่มีนะอยากได้หมอจินดาบอนเลี้ยงง่ายๆนะทักยายนวยมาเพราะยายนวย แยกไว้เนี่ย น่าจะเป็น6ต้นละ คนที่เขาแบบ ถนัดในด้านการผ่าหัวนะ แบ่งปันนะ แต่ยายนวยคือเลี้ยงบอนสีแบบสวยงามชอบพอเห็นเขาสวยแล้วนะยายนวยก็ชอบดู แล้วมีหน่อยายนวยถึงจะแยกแบ่งปันถ้าจะให้ยายนวยไปผ่าหัวนะ ทำจำนวนนะโอ้ยยายนวยเสียดายต้นตายเลย คือ เราจะแบ่งปันแต่ไม้หน่อเท่านั้นนะ ยายนวยแบ่งปันต้นละ100นะไม้หน่อนะ เพราะว่าเขาแข็งแรงอย่างเขามีหัวไม่ใช่ไม้ผ่าที่ว่ายังไม่กัดสี หากเพื่อนๆสนใจ เลี้ยงตับหมอนะต้นนี้จะย่อมหน่อย แต่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะย่อมมากันไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นไม้หน่อมีหัว โตไวโตทันกัน เป็นบอนที่เลี้ยงง่ายนะเนี่ยดูแลง่าย บอนประเภทก้านใบแข็งๆเนี่ยนะดูแลง่าย ไม่ต้องเลี้ยงในตู้เขาก็ ไม่มีอ่อนไม่มี คอตกเลยอะ เพราะเป็นบอนที่ ก้านใบแข็ง แล้วถ้าตระกูลหน่อนะหน่อทุกชนิดเขาจะออกมาแล้วกัดสีเลย ถ้าผ่าก็ต้องรอเวลาหน่อยนะเพื่อนๆทุกคน รอเวลาหน่อยบอนผ่านะ รอเวลา อะไรล่ะรอเวลาให้เขา รอเวลาที่จะออกลายออกสีอันนี้คือต้นแม่เขาเนี่ยที่เขาให้ลูกนะต้นแม่เขาเนี่ยเขาจะกัดสีแบบนี้เลยหมอจินดา กระตุ้นการ แตกรากเขาคือการเด็ดปลายรากเขานะถ้าเราย้ายเราชำอะไรเนี่ยนะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน บอนสีไม่ค่อย เนี่ยเพื่อนๆทุกคน บอน หมอจินดาต้นนี้เป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งใบแข็งเนี่ยเขาไม่มีตกไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเลี้ยงนอกตู้ ทนแดดทนฝน ยายนวยก็มีเห็นอยู่ไม่กี่ต้นหรอกนะที่ว่าบอนที่เลี้ยงนอกตู้แล้วแข็งแรงไม่เป็นอะไรเลย หมอจินดาแล้วมี อะไรล่ะมี ไม้มั่นปืนยาวที่ยายนวยมีนะที่อยู่ทนแดดทนฝนนะแต่ทุกต้นมันก็จะอยู่นอกตู้หมดแต่ที่ว่าเขาไม่คือ ใบไม่ โค้งไม่งอไม่ต้องใช้ไม้ค้ำ บอนประเภทอื่นยังต้องไม้ค้ำแล้วก็โอบรัดเขาไว้แต่บอนต้นนี้ไม่ต้องเลยหมอจินดามีไม้มั่นปืนยาว แล้วก็ อะไรล่ะ หลายๆตัว หลายๆตัวแต่ต้นนี้ แข็งมาก ต้นนี้มีใจนวยลืมชื่ออีกแล้ว ยายนวยลืมชื่ออีกแล้ว คือเขาเป็นแม่พันธุ์มีฝักแล้วเนี่ยต้นนี้มีฝักแล้ว มีฝักแล้วเนี่ยประเภทนี้ยังต้องใช้ไม้ค้ำนะ9 ทับ ดูบทจะนึกออกแล้วนึกไม่ออกขึ้นมา9 ทับ สวยมากสวยอีกชนิดหนึ่ง แต่เขาก็ใบไม่แข็งเท่า หมอจินดานะ อันนี้เขา มีฝักแล้วยายนวยเก็บฝักเขา ผสมติดแล้ว 9 ทับเนี่ยนะ ตอนนี้ยายนวยเนี่ยอยู่ในกระถางเนี่ย มีฝักแล้วติดลูกแล้วยายนวยเก็บฝักแล้ว แต่เขาไม่ยอมออกหน่อ แล้วยายนวยวันนี้จะมาเปลี่ยนถ่ายเป็นกระถาง 10แต่กระถางเขาอยู่กระถาง6เนี่ยนะ บอนต้นนี้ยังก้านใบอ่อนเนี่ย ก้านใบอ่อนเราต้องช่วยเขาคือช่วยเขาค้ำ ผิดกับ หมอจินดา เขาอยู่ในกระถาง6 นิ้วมานาน นานมากเลย มันก็จะจับอยู่ในกระถาง 10 นิ้ว เพื่อเป็นแม่พันธุ์ต่อไปแต่ยังไม่มีหน่อก็ เอาไว้ดูก่อน พอมีหน่อเมื่อไหร่ก็ ค่อยขยายพันธุ์แบ่งปัน แต่ถ้าเย็นจะให้ยายนวยพา ยายนวยไม่พาเพราะว่า ยายนวยชอบนั่งดูเขาเนี่ยต้องใช้ไม้ค้ำ บอนบางต้นนะ บางต้นนะต้องใช้ไม้ค้ำ ช่วยพยุงเขาไว้ แต่บางต้น เขาแข็งแรงมากไม่ต้องค้ำเลย ใบก้านใบนะ เป็นบางเฉพาะสายพันธุ์นะเพื่อนๆทุกคน แล้วแต่เราจะ โอบรัดเขาไว้แบบไหน ประคองเขาไว้นี่แค่นี้เขาก็ได้ทรวดทรงที่ว่า สวยงามแล้ว สำหรับ เพื่อนที่จะเลี้ยงบอนสี ที่เรารักนะเราทำได้อยู่แล้วจะทำด้วยวิธีไหนให้บอนเราสวย ช่วงนี้เหมาะมากช่วงหน้าฝนฤดูฝน เหมาะมากสำหรับแยกบอนสี แล้วก็ เปลี่ยนถ่ายกระถางบอนสีนะ ต้นนี้9 ทับจะเป็นบอนป้ายแบบ สวยอีกต้น วันนี้ได้งานแค่นี้แหละตั้งแต่เช้ามาเมื่อเช้าแพ็คบอน ส่ง ลูกค้าหลายบ้าน เมื่อเย็นตกค้างที่จะส่งไปกาฬสินธุ์ไม่ทันไว้ส่งเช้าแพ็คแล้วพอแพ็คเสร็จเย็นเราก็ต้อง มาเปลี่ยนถ่ายกระถางและแยกบอนสี วันนี้ แยกบอนสีหมอจินดา แยกบอนสีหมอจินดา แยกลูกได้6ต้น อันนี้คือต้นแม่เขา แล้วก็เปลี่ยนถ่าย ต้นนี้9ทับ เปลี่ยนถ่ายตั้งแม่ จากเดิมๆเขาอยู่กระถาง6กระถาง6ไอ้อยู่ได้ยังไง แล้วมีลูกมีฝักด้วยยายนวยก็ผสมติดด้วยนะ ยายนวยต้องขอจบคลิปก่อนนะเพื่อนๆทุกคน วันนี้รู้สึกว่าจะทำคลิปยาวไปหน่อย สวัสดีจ้า